เรียบร้อยอีกแล้วครับหนึ่งต้อนรับปีใหม่ครับเจ้าขนุนจัดให้อีกแล้วครับ นะ มาชมกันครับมาชมกัน เจ้าขนุนจัดให้อีกแล้วครับต้อนรับปีใหม่ นี่โอ้นานลงครับนกตัวนี้ อันนี้ครับนานลง เข้านิ้วครับ เข้าสองนิ้ว อุ้ย โคตรคือออกหลายแท้ เข้าสองนิ้วครับนี่ เข้าสองนิ้วเลย โอ้ยข้าล่มคักนกตัวนี้พี่น้องผม มันคือนกแม่เถอะล่ะ เบ้อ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  แต่ว่าก็สู้ดีเลยครับตัวนี้ สู้ดีนกตัวนี้ อืม เป็นนกหัวหน่อยๆสั้นๆ อืม เบิ่งพี่น้องผมไล่ข้อครับ หน้าน้อยๆสั้นๆ มึกกะสั้นๆนี่แนวได้นอ แต่ว่าสนับปีกันหนาดีครับพี่น้อง จกดากมันก่อน เช็คตูดกันครับเช็คตูดกัน เช็คตูดก็ว่าตัวผู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ามันๆแล้วครับมื้อนี้ต้อนรับปีใหม่ครับผม พี่น้องอาจจะบ่ได้เห็นภาพแบบชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยไว้หลายๆครับ ครับผมปีใหม่นี้ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงคือเก่าเด้อพี่น้อง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ปีใหม่นี้ขอพี่น้องโชคดีเบิดสุขุสุขคน ลำลำรวยๆเบิดสุขุสุขคนเด้อครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม มันๆแล้วครับเจ้าขนุนจัดให้ครับมื้อนี้เจ้าขนุนมาผู้เดียวครับ บ่มีตัวซอยครับมื้อนี้ คอยพอกันคลิปใหม่ครับผม